ซึ่งพระรองก็ได้แก่พี่เต่าของเขาของเรานั่นเองนะคะพี่กันไม่อยู่ก็พี่เต๋า
<laughs>
everyday งานนางทุกวันจริงค่ะแต่บทก็เด่นแล้วก็ล่าสุดก็บอกพี่เต๋าว่านี่เป็นวันสุดท้ายที่จะมาหาแล้วนะคะ
ค่ะ พอพี่เต๋ามีแฟนแล้ว
ใช่เมื่อวานยังคุยกันดีๆอยู่เลยวันนี้พี่เต๋ามีแฟนแล้ว
อืม งงไปหมด
การที่เราไปทำข่าวนี้เราไม่ได้คิดอะไรเลย
เออจริง
จริงแต่ว่าถ้าแบบศิลปินมีแฟนแล้วเราก็แบบ
ๆเลิกสัมภาษณ์
อืมไปฟังดีกว่าว่าแบบตกลงมีหรือเปล่าแต่เขาก็หล่อขึ้นทุกวันนะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อวานถามเรื่องเย็บปาก
อ่ะ
อ่าเย็บปากข้างนงข้างในนางไม่ได้เย็บ
อืม
เย็บอย่างอื่น
เย็บอะไรอ่ะ
เย็บที่ใจเธออย่างอื่นไม่เย็บอย่างอื่นต้อง เป่าลม
<laughs>
ให้มันฟูฟ่องออกหมายถึงลูกโป่งโอ๊
โอ๊ ย
ยอะไรเนาะไปดูพี่เต๋าดีกว่าค่ะ สวัสดีนักเรียนด้วยนี่เป็นนักเรียนเพย์บอยใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ เอ่อเลิกเลิกเรียนครับเลิกเรียนแต่งตัวสบายๆครับ
ดูแบบแต่งตัว เอานักเรียน ค่ะเป็นไงคะพอใส่ชุดนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียนเหรอครับก็
นานาชาติด้วย
ไม่ค่อยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ <laughs> นะฮะเพราะมันไม่ได้ใส่นานมากแล้วเพราะไม่เคยใส่ชุดแบบนี้ด้วยชุดนักเรียนก็ใส่เป็นชุดนักเรียนไทยปกติธรรมดาใช่ครับตามบทแล้วครับก็จะเป็นคนที่แบบแมนแมนดิบๆแล้วก็เรียนหนังสือไม่เก่งแต่ว่าชอบนางเอกมาก มาอยู่ห้องบ๊วยเหมือนกันก็คือแบบจะคอยปกป้องนางเอกตลอดเวลาแล้วนางเอกก็เป็นคนซื่อๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็แบบ ผิดหวังเพราะว่านางเอกไปสารภาพรักกับพระเอกซึ่งนางก็เจ็บสองต่ออะไรเงี้ยครับ
ว้าวได้คู่ใครไหมเนี่ย
ต้องรอลุ้นครับว่าจะมีใครมาคู่หรือเปล่า
ไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้คือจุ๊บ
ใช่ครับ
ต้องจุ๊บอะไรไหมอ่ะ
ของผมเหรอครับผมพูดจากไหนผมจะได้จุ๊บไหมฮะ
อะไรนะ
<laughs> ไม่มีใครคู่ผมเลย
อ้าวทำไมก็ต้องแบบไปแย่งเขาเปล่า
อ่าก็ลองรอติดตามก็ต้องแย่งกันแหละแต่ก็ต้องแบบรู้ดูว่าจะแย่งได้หรือเปล่าไม่ได้แย่งหรอกก็แบบไปปกป้องอ่านางเอกของเราครับผม
จริงใส่ dark อยู่แล้ว
ตัวจริงไม่ด้าครับใส
เขามาถามกันนะพี่เต๋ามีแฟนแล้วจริงปะคะ
ๆคุยคุยกันเฉย
นี่ร้องไห้
โอ้ ผมก็ตอบแบบนี้อยู่แล้วก็คุยคุยกันศึกษากันไปนะครับผมแล้วก็ค่อยๆไปดีกว่ายังไม่รีบไม่ไม่ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะแต่เมื่อวานสัมภาษณ์กันไง
พี่แจ็คไม่ได้ฟังอ่ะ
พี่เต๋าเล่าให้คนอื่นฟังแต่ไม่เล่าให้เราฟังไง
ไม่ได้เล่าเลยครับก็ตอบแบบนี้แหละ
แฟนคลับก็แน่นอน
ผมก็ตอบแบบนี้มาสี่ปีแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ปกติไม่ค่อยถามพี่เต๋าเรื่องนี้
ถามถามอยู่บางช่วงนะฮะ
สรุปก็ยัง
คุยคุยกันครับยังศึกษากันไปครับผมก็ไม่รีบเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรฮะก็ไม่ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นครับผม
อื
ค่ะเป็นคนนอกวงการคุยกันอยู่เออชัดเจนนะคะก็โอเคพรุ่งนี้ก็มีงานอีกสิบโมงก็ไปนะ
ม ชัดเจ น เออ
ศาลาเฉลิมกรุงนะคะก็เอาเป็นว่าอ่ะติ่งก็เจอกัน